สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนไปกำจัดหนอนด้วยวิธีวิธีธรรมชาตินะคะ ที่ดีมากๆโดยไม่ต้องใช้ยาเคมีหรือสมุนไพรใดๆเลย และก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ผักที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ เคยผ่านการกำจัดหนอนด้วยวิธีนี้มาแล้ว จะทำอย่างไรเดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนไปหยิบหนอนพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกำจัดหนอนค่ะ มาเลยค่ะ วันนี้นะคะ หมูอ้วนมาตรวจแปลง แล้วหมูอ้วนก็เจอกับน้องหนอนนะคะ ซึ่งเจ้าน้องหนอนของเราเนี่ยจะชอบมาเยี่ยมมาเยียนในแปลงผักสลัดของเราเนี่ยในช่วงเวลาที่เราปลูกผักไปแล้วนะคะ โดยประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ หรือถ้าผักอายุอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันเนี่ย น้องหนอนเนี่ยจะชอบมาเกาะกินกัดเอาไว้นะคะ ถ้าเราปลูกผักแล้วในช่วงเวลานั้นนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันที่ผัก อายุขนาดนั้นนะคะ เราต้องตรวจแปลง ถ้าตรวจแปลงแล้วเจอ เราจะใช้วิธีการหยิบหนอนออก แค่นั้นทำครั้งเดียวแล้วผักก็จะโตสวยแน่นอน ไม่ต้องใช้เคมีหรือยาใดๆเลย มาดูน้องหนอนกันเลยค่ะ เราก็ตรวจแปลงเลยนะคะ วิธีการตรวจแปลงง่ายมากเลย ก็คือเราจะดูผักสลัดนะคะ เราจะแหวกผักสลัดของเราดูว่าต้นไหนเนี่ยมีรอยช้ำที่ใต้ใบ หรือมีตัวน้องหรือเปล่านะคะ อย่างอันนี้ อันนี้คือต้นปกตินะคะ ใบไม่มีรอยช้ำใดๆเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้แค่หนึ่งครั้งนะคะ ในรอบปลูก นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือการตรวจแปลงนะคะ อันนี้คือไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือไม่มีเลย เห็นไหมคะ ถ้าอย่างนี้คือปลอดภัย เราก็ไม่ต้องกังวลใดๆ แต่ถ้า ต้นไหนที่มีน้องหนอนนะคะ ผักมันจะมีรอย นี่อย่างต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ ผักจะมีรอย ถ้าผักมีรอยช้ำแบบนี้นะคะ ให้ตรวจดูทุกใบเลย เพราะมีน้องแน่นอน แล้วหนึ่งต้นจะมีน้องอยู่ที่ประมาณหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ เพราะผีเสื้อเนี่ยเขาจะมาวางไข่ให้ลูกเขาอิ่มเอม หนึ่งตัวต่อหนึ่งต้นนั่นเอง นี่หมูอ้วนเจอน้องแล้ว หมูอ้วนเจอน้องแล้วนะคะ เห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหมทุกคน และไอ้รอยช้ำๆเนี่ยก็คือรอยที่เขากัดกินใบพืชของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ จะมีแค่ตัวเดียว มีแค่ตัวเดียวเลย โอเค เดี๋ยวหมูอ้วนหยิบให้ดู นี่กำลังหลับอยู่ โอ้ยอย่าตื่นนะ อย่าตื่นนะ เกรงใจ นี่ นี่ก็คือ หนอนผีเสื้อน้อยๆนะคะ ที่เดี๋ยวโตขึ้นจะเป็นผีเสื้อ นะคะ เขาแอบมาวางไข่ไว้นะคะ เขาจะวางไข่ในช่วงเวลาผักของเราเนี่ยอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันขึ้นไปเนี่ย ผีเสื้อจะมาวางไข่แล้วก็จะเกิดเป็นตัวหนอนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะกินใบผักเราทุกใบ ถ้าเราไม่หยิบออกนะคะ อันนี้คือวิธีการกำจัดที่ไม่ต้องใช้ยาอะไรทั้งนั้นแล้วง่ายมากก็คือหนึ่งต้นเนี่ยจะมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้น เราแค่หยิบออกนะคะ พอเราหยิบออกปุ๊บ ใบที่โดนกัดกินไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขา ก็คือดูแลรดน้ำให้ปุ๋ยปกติเลย เดี๋ยวใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะสวยเองนะคะ ส่วนใบที่เสียไปแล้วเนี่ยเวลาที่แก่ไปเนี่ยก็จะเป็นใบล่างอยู่แล้ว เราก็จะเด็ดทิ้งอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้อนหนอนเนี่ยไปทำลายหรือไปวางไว้ที่อื่นนั่นเองค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะดูต้นที่โตแล้วนะคะ อันนี้พร้อมตัดแล้วนะคะ แต่ว่าหมูอ้วนได้กำจัดหนอนด้วยวิธีการหยิบตัวออกในช่วงอายุ สามสิบ วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราหยิบหนอนไปแล้วเนี่ย ใบที่เสียกับใบที่เกิดใหม่จะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือใบแรกๆที่เราเจอเห็นไหมคะ ที่หนอนกินเป็นรอยนะคะ เป็นรอยหนอนกินเนี่ย ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่รอยหนอนกินทั้งหมด นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่รอย รอย รอยของน้องหนอน ตอนที่หมูอ้วนเจอเขานะคะ ร่องรอยอยู่ใบโตก็จริง แต่ว่ามีร่องรอยใบพวกนี้เป็นใบล่างๆนะคะ ซึ่งเราจะเด็ดออกอยู่แล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ แต่หลังจากร่องรอยหนอนที่ผ่านมานะคะ น้องก็จะกินได้ปกติเลยนี่เห็นไหมคะ เริ่มไม่มีร่องรอยแล้ว เพราะหลังจากที่เรากำจัดหนอนไปแล้วนะคะ นี่นะคะ พอใบใบใหม่เนี่ยก็จะนี่อันนี้คือหายแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้คือใบสุดท้ายแล้วที่น้องมายุ่งนะคะ เราก็จะได้ผักที่สวยงามเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ใบพวกนี้ก็คือสวยงามแล้วปลอดภัยแล้วไม่มีน้องแล้วนะคะ แล้วผักของเราเนี่ยก็จะปลอดภัยไร้สารพิษไร้สารเคมีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเข้ามาตรวจแปลงนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งยิ่งดีนะคะ ถ้าใครมีเวลาเนี่ย เพราะบางทีเนี่ยหนึ่งครั้งที่เราตรวจเนี่ยอาจจะหลงตาเราก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเวลาเนี่ยก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเข้ามาแหวกใจกลางดูนะคะ ว่าผักของเราเนี่ยมีรอยช้ำของการกัดกินใบแบบนี้ไหมนะคะ นี่ถ้าผักมีรอยช้ำนะคะ จะช้ำแค่ตรงก้านใบเท่านั้นนี่ ไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกนะคะ ก็จะช้ำให้เห็นแค่นี้ เราก็หาเจ้าตัวปัญหาแล้วเราก็หยิบออกนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยที่หมูอ้วนเนี่ยอยากจะแนะนำเบื้องต้นกับทุกคนเลยที่ปลูกผักแล้วเจอปัญหากับหนอนนะคะ เป็นวิธีการจัดการที่ง่ายมาก แต่นอกจากวิธีการจัดการหนอนโดยการหยิบหนอนออกแล้วนะคะ ก็ยังควรที่จะบำรุงนะคะ ถ้าเราปลูกผักสลัดเนี่ยเราจะต้องบำรุงผักสลัดเนี่ยด้วยน้ำหมักนะคะ วันเว้นวันเลย เพราะว่าผักสลัดเนี่ยเป็นผักที่ กินจุมาก เพราะว่าเขามีความกรอบหวานที่สุดเลย ถ้าเราเนี่ยให้น้ำหมักเขาเนี่ยอย่างเต็มที่นะคะ วันเว้นวันนะคะ ผักก็จะกรอบหวานแล้วก็โตอวบอ้วนนะคะ พร้อมกับได้แสงแดดที่เต็มที่แบบนี้นะคะ ผักสลัดต้องการแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตลอดทั้งวันนะคะ แบบนี้เลย แต่ถ้าใครทำหลังคาเนี่ยก็ต้องเป็นหลังคาพลาสติกใสนะคะ หรือสีขุ่นที่มีความหนา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ไมครอนนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ผักเนี่ยสังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะคะ เมื่อนอกจากที่เราเนี่ยจะใช้น้ำหมักบำรุงแล้ว เราก็ต้องใช้ปุ๋ยหมักกับพืชด้วย หลังจากที่เราปลูกผักไปแล้วนะคะ เจ็ดถึงสิบ วันต้องใส่ปุ๋ยหมักเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้ผักเนี่ยได้โตเต็มที่และได้รับสารอาหารเต็มที่ก็จะโตอย่างนี้ นั่นนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่อยากจะให้น้ำหมักเพื่อป้องกันโรคและแมลงนะคะ ถ้าใช้วิธีการนี้ให้น้ำหมักสามสูตรของหมูอ้วนน้ำหมักมะพร้าวหน่อกล้วยและซาวข้าววันเว้นวันพร้อมกับบำรุงด้วยปุ๋ยหมักหนึ่งครั้งหลังจากที่เราปลูกไปแล้วรับประกันได้เลยว่าแทบจะไม่ต้องใช้น้ำยาไล่แมลงสูตรอื่นๆเลยค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆที่หมูอ้วนนำมาบอกนะคะ อย่าลืมตรวจแปลงนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งยิ่งดีเลย แค่แหวกต้นดูหาน้องหนอน เจอปุ๊บหยิบปั๊บ สโลแกนง่ายมาก เจอปุ๊บหยิบปั๊บ ปลอดภัยจากโรคและแมลงค่ะ วันนี้นะคะ หมูอ้วนก็มีข้อมูลและเทคนิคดีๆมาฝากให้ทุกคนกำจัดหนอนง่ายๆในสไตล์ของหมูอ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะที่จะปลูกผักสลัดให้สวยงามได้ง่ายๆแบบของหมูอ้วนคนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าที่หมูอ้วนทำจำหน่ายนะคะ ได้เลยนะคะ หมูอ้วนมีจำหน่ายทั้งดินปรุงปลูกสำหรับปลูกผักสลัดปลูกพืชปลูกไม้ดอกไม้ใบปลูกได้ทุกชนิดนะคะ และปุ๋ยหมักนะคะสำหรับบำรุงน้ำหมักสามสูตรก็สำหรับบำรุงนะคะ และยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ สามารถเข้าทักมาหาหมูอ้วนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดนะคะ LineMyshop นะคะ ด้านล่างนี้หรือจะเป็น Shopee Lazada นะคะ ในเพจ Facebook หมูอ้วนก็มีขายทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หมูอ้วนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือสั่งสินค้าเพิ่มเติมที่ ไลน์ส่วนตัวได้เลยที่ at w i b สิบห้าสิบห้า at w i b สิบห้าสิบห้า ทักมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนปลูกผักได้สวยงามแบบหมูอ้วนเลยนะคะ <laughs> ไปดูกะหล่ำปีกัน <laughs> ดูกะหล่ำปีกันกะหล่ำปีปลูกง่าย ในกระถางแปดนิ้วด้วยกำลังโตเลยกำลังห่อเลย <laughs> กะหล่ำกำลังห่อเลย อันนี้กะหล่ำปีนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ